สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเค้กทุเรียนอร่อยๆทานกันนะคะ เราจะเริ่มจากการทำซอสทุเรียนค่ะ ใส่เนื้อทุเรียนลงไปในโถปั่น ใส่หัวกะทิลงไปเล็กน้อยพอให้มันเดินเครื่องได้นะคะ จากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ นำหัวกะทิที่เหลือนะคะ ใส่หม้อตั้งไฟพอร้อน ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็พอน้ำตาลละลายเราก็ใส่เนื้อทุเรียนที่เราปั่นใส่ลงไปค่ะ คนจนทุกอย่างมันกระจาย แล้วก็สุกดี หลังนั้นเราก็ใส่แป้งข้าวโพดที่เราละลายไว้ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่วุ้นที่เราแช่น้ำไว้ลงไปค่ะ คนทุกอย่างมันเข้ากันดีแล้วก็แป้งสุกนะคะ จากนั้นพักไว้ให้เย็นสนิทเลย ต่อไปเราจะไปทำส่วนของเค้กนะคะ ใส่ไข่ไก่ใส่น้ำตาลลงไปตีจนน้ำตาลละลาย ใส่น้ำมันใส่น้ำลงไปตีคนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำแป้งที่เราร่อนไว้กับของแห้งที่เราร่อนไว้นะคะ คนจนมันเข้ากันดี จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะไปตีไข่ขาวนะคะ ที่ไข่ขาวพอขึ้นฟู จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ทยอยใส่จนหมด จากนั้นก็เดินเครื่องไปเรื่อยๆ ด้วยตีให้มันขึ้นฟูแบบนี้นะคะ จนตั้งยอดแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำมาผสมกับส่วนของไข่ในผสมไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ จนไข่ขาวหรือเมอแรงของเราหมด คนเข้ากันอีกทีนึง แล้วก็เทใส่พิมพ์ นำเข้าอบ ก่อนจะนำเข้าอบเรากระแทกพิมพ์ไล่ฟองอากาศก่อน อบประมาณ 45 นาทีด้วยไฟ 170 องศา ไม่เปิดพัดลมนะคะ ไฟบนล่าง จากนั้นก็นำออกมา แล้วก็แกะออกจากพิมพ์พักให้เย็น จากนั้นเราก็นำมาตัดให้เป็น 3 ชิ้น ต่อไปเราก็ตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟู ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ พอวิปปิ้งครีมของเราขึ้นฟู เราก็จะนำมาตกแต่งเค้กนะคะ ปาดเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็วางชั้นแรกลงไปก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปเป็นวงกลม แล้วก็ใส่ซอสที่เราทำไว้ลงไป แล้วก็ประกบด้วยชั้นที่2 แล้วก็ใช้วิปปิ้งครีมทำเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วก็ใส่ซอสอีกรอบนึงค่ะ จากนั้นเราก็เอาชั้นที่3วางลงไปค่ะ แล้วก็ใช้วิปปิ้งครีมโปะไปให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ปาดค่ะ โปะลงไปอีกจนมัน แน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงามให้เรียบนะคะ จากนั้นก็ ตกแต่งด้วยดอกไม้บีบครีม แล้วก็ เนื้อทุเรียนอีก จากนั้นก็ นำเข้า ตกแต่งให้เรียบร้อยนำเข้าตู้เย็นไว้1คืนก่อนนำมาตัดนะคะ พอเช้ามาแล้วนำมาตัดเค้กของเราก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ